ครับผมก่อนอื่นขอกราบสวัสดี พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่องเบลล์ลายไทยครับผม พระโบราณของเก่าสะสมครับมาในรอบค่ำนะครับ ช่องทางนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ ครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับผม ธนาคารออมสินครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ แปด เก้า ศูนย์ ครับ ชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินทร์นะครับ เอฟ ซี ท่านใดไม่สะดวกแอดไลน์สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ วันนี้ผมมีของเก่ามาหลากหลายรายการครับ แล้วก็มีพระเครื่องมาประมาณไม่เกินสิบครับพี่ แต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้คือสวยๆครับ รายการแรกวันนี้ครับผมมานำเสนอครับเป็น อ่า เป็นเหรียญก่อนครับ เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งครับ เป็นหลวงพ่อแดงครับพี่ดูนะครับ วงเล็บแดงครับ สมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับ ร้อยปี วัดโพนิมิตรนะครับ ธนบุรี พศนะครับ ดูนะครับ สิบเจ็ดนะครับ หนึ่ง วันที่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับ สองห้าหนึ่งเจ็ดครับ แม่สวยนะเลขนี้นะพี่ สองห้าหนึ่งเจ็ด สวยมากครับ รายการนี้ เอฟ ซี ท่านไหนชอบปิดได้เลยพี่ ผมขอที่ สามร้อยบาทครับพี่ เป็นรายการที่หนึ่งนะครับต่อไปเป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สองมาเป็น วันนี้ผมสายนิดนึงนะ เพราะว่าแม่เจ้าตัวเล็กมาครับ มาบ้านนะครับ ก็ ปกติเขาจะไปนอนอยู่บ้านย่านะครับ แล้วก็บ้านปู่เขานะครับ วันนี้มาผมทำการไลฟ์ยากนิดนึงครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับพี่ ค่อยๆไลฟ์ไปนะพี่เนาะ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อพระพุทธนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าลักษณะใกล้เคียงครับ เป็นเหรียญหล่อเก่าดูง่ายพี่ รายการนี้ผมขอที่ สามร้อยบาทเท่ากันนะครับ เป็นรายการที่สองครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สามมาเป็น อ่า พี่ดูวัดเกศไชโยครับ สภาพนี้ครับ มีคราบลาลักครับ แล้วก็น่าจะเป็นลาขึ้นธรรมชาติเลยนะพี่ คือพระเก่านะครับแบบนี้ครับ ถ้าพระเก่าเนี่ยจะมีลาขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาดำลาแดงครับ ไข่น้ำตาลอะไรก็จะขึ้นตามปกติครับ รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับ ใครชอบปิดได้เลยครับ เป็นสมเด็จวัดเกศไชโยเป็นเมืองอ่างทองนะครับ ของดีของเก่าครับ เป็นรายการที่สามนะต่อไปเป็นรายการที่สี่ครับผม รายการที่สี่มาเป็นเหรียญครับพี่ดูนะครับนี่คือเหรียญสองสี่ หกเก้านะครับหลวงพ่อกันวัดพญาธิการามครับ เหรียญนี้สวยครับคลาสสิกไข่ปลานี่คมกริบเลยครับ ดูนะครับใครชอบรายการนี้ครับก็ ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับพี่ นี่ครับ <laughs> อีกคนนึงนอนหลับครับคนป่วยนะครับก็ฟื้นตัวมานอนทั้งวันครับพี่ไปโรงเรียนกลับมาเพลียนะครับ ไล่ทำกันบ้านนะครับสองวันสามวันครับ <laughs> เพิ่งเสร็จไปเพลียนอนหลับเลยครับรายการนี้เป็นรายการที่สี่ครับพี่ หลวงพ่อกันวัดพญาธิการามครับผมขอที่ ห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญครับพี่ รายการนี้เป็นเหรียญพระประหลัดมินะครับแม่ชื่อแปลกๆมีโค้ดตอกด้วยครับแล้วก็ อ่าเป็นปีหนึ่งสองครับพี่น่าจะเป็น เหรียญยอดนิยมพื้นที่นะครับก็ ใครเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ก็มารับหลวงปู่ไปด้วยนะครับ ผิวไฟเดิมๆครับพี่เป็นพระดูง่ายเหลือเกินครับ เป็นรายการที่ห้านะครับรายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปนะเป็นอ่ะพี่ดูสมเด็จครับ หาสวยๆนี่ยากแล้วครับสมเด็จช่องผมนี่บอกเลยว่ายากเหลือเกินพี่ไม่ค่อยเจอครับสวยๆไม่ค่อยมีนะครับ รายการนี้เป็นบางขุนพรหมครับแหมเหมือนมีโลโก้มีกาหรือเปล่าดูครับ แต่มีร่องรอยการชำรุดด้านข้างครับ พระเก่าธรรมชาติครับพี่เนื้อฟูๆแบบนี้ครับใครชอบก็ ปิดได้เลยครับดูครับพิมพ์ไปเลยนะครับดูครับ รายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับพี่ เป็นรายการที่หกนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดครับผมเป็นอ่ะนางพญาพี่รับชมนะครับนี่คือ นางพญากุวัดบรมธาตุครับ เป็นจังหวัดพิษณุโลกครับก็กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับ ดูนะครับ ของเก่าครับพี่ สมเด็จบางนางหนาครับแต่ของผมเนี่ยนางบางสมเด็จหนาครับแปลกครับ <laughs> มาไม่เหมือนใครนะพี่ รายการนี้มีเม็ดแร่เต็มครับแล้วก็คราบกุยังอยู่ครับผมล้างไม่หมดนะครับ ทำการปัดล้างเมื่อสักครู่ครับก็ ไม่หมดครับพี่คือใช้ผ้าถูๆเอานะครับ รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทใครชอบปิดได้เลยพี่ ขนาดองค์น่ารักครับแล้วก็พิมพ์เป๊ะเลยนะครับ สวยมากครับเป็น รายการที่เจ็ดนะครับต่อไปเป็นรายการที่แปดครับพี่ แปดเป็นหลวงพ่อโสธรครับพี่ดูนะครับ นี่คือหลวงพ่อโสธร ใครชอบพระมันๆเก่าๆแบบนี้ครับธรรมชาติดูง่ายแบบนี้สี่ร้อยบาทครับพี่ เป็นหลวงพ่อโสธรเนาะเก่าๆน่าจะเป็นปีสองพันห้าร้อยนะครับหรือจะ ลึกกว่านั้นครับอาจจะเป็นสองสี่กว่าเลยนะครับเพราะว่ามีความหนามากครับดูครับ หนาปึ๊กเลยครับพี่ดูครับ สวยสดงดงามครับพี่สี่ร้อยบาทเบามากครับพี่ นี่ครับ รายการต่อไปครับเป็นอ่ะ เป็นอ่า พระยืนพระลีลายืนครับพี่ดูนะครับเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองทองแดงนะครับ อ่ะ ปีหนึ่งหกครับพี่ รุจิเอ่อ รุจิระวงศ์นะครับ อุปถัมภ์เชียงใหม่ อุปถัมภ์ห้านะครับเชียงใหม่ ที่ระลึกนะครับฉลองอาคารเรียน <laughs> เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับปีหนึ่งหกครับแสดงว่าโรงเรียนเนี้ย มีการจัดสร้างอาจจะก่อนปีหนึ่งหกซะด้วยนะครับ ดูครับ เป็นของเก่ารายการนี้ขอที่สามร้อยบาทครับพี่ เป็นเหรียญพระลีลานะครับ ศิลปะแบบสุโขทัยนะครับ เป็นรายการที่เก้าครับต่อไปเป็นรายการที่สิบนะครับพี่ รายการที่สิบมาเป็นหลวงพ่อเงิน องค์นี้ผมบอกเลยว่าหลุดจากองค์นี้ไปแล้วไม่เจอแน่นอนครับพี่ รายการนี้คือหลวงพ่อเงินครับ เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อน่าจะเป็นแร่เลยนะพี่ไม่ใช่ตะกั่วนะครับผมบอกก่อนนะครับ รายการนี้น่าจะเป็นเนื้อแร่นะครับสมัยก่อนครับแบบโบราณนะครับพี่ แร่ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเคยเห็นที่ถ่านไฟฉายตะกบนะแบบนี้นะ <laughs> ก็ถ่านไฟฉายตะกบเนี่ยอาจจะเอา เนื้อแบบนี้มาทำเป็นถ่านหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจเป็นเนื้ออะไรแต่ว่าแกะเป็นรูปหลวงพ่อเงินครับนี่คือเป็นพิมพ์ชาวบ้านจริงๆครับพี่ เนื้อมันมากครับแล้วก็พี่เลี่ยมทองเลี่ยมเงินได้เลยนะครับผมแนะนำให้เลี่ยมทองครับรายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานซึ่งหายากมากครับ รายการนี้ผมขอที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่เป็นของเก่าจริงครับ ดูให้ดีนะครับ พลาดแล้วจบเลยพี่ไม่มีครับมีรายการเดียวครับพี่ ตั้งแต่ผมเล่น ตั้งแต่เริ่มดูพระมาก็ไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นนะครับเนื้อนี้ครับเป็นรายการที่สิบครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ อ่ารายการที่สิบเอ็ดเป็นพดด้วงก่อน นี่คือพดด้วงสมัยอยุธยาครับตัวจริงเสียงจริงครับพี่ขุดได้กันจริงๆครับเป็นงานเดินเครื่องครับนี่คือ ช้างนะครับดูนะครับ นี่คือช้างครับพี่ดูครับ ตาช้างงวงยาวครับช้างไทยครับดูครับ นี่คือของดีของเก่า อ่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะเป็น อ่าสมัยยุคอยุธยา เป็นเม็ดสลึงครับน้ำหนักสลึงนะครับพดด้วงเนี่ยต้องสีลักษณะแบบนี้นะพี่ถ้าถ้าเป็นสีแบบอื่นเนี่ยดำๆไปเลยเนี่ยเฉยๆเนี่ย น่ากลัวครับแต่ว่าถ้าเป็นดำๆแล้วเป็นเนื้อเงินแบบนี้นะมีดำๆเหลือบๆแบบนี้เป็นเงินแบบนี้ดูง่ายแบบนี้ครับก็คือ อ่าเป็นของเก่าจริงครับ มีตาหอยสังครับแบบนี้ครับอันนี้คือเนื้อเงินเก้าสองห้านิ่งๆครับจะมีเนื้อเงินก็ เป็นเนื้อเงินไปเลยครับพี่ ไม่มีเนื้ออื่นนะพดด้วงต้องเป็นเนื้อเงินอย่างเดียวครับแล้วก็มีเนื้อทองคำบ้างแต่น้อยไม่ค่อยเจอครับ น้อยมากครับ รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับพี่แหมลืมบอกนะครับสี่ร้อยบาททุกรายการครับ รายการที่สามครับดูนะครับ พดด้วงมีสามเม็ดนะครับ อ่าพดด้วงเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับมีอยู่สามเม็ด รายการนี้เป็นกราช้างงวงยาวเช่นกันนะครับดูนะครับ แบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสมัยก่อนเนี่ยมีคุณค่ามากครับก็มีตาหอยสังครับผมจะบอกให้ว่าถ้าคนธรรมดาปกติสมัยก่อนยุคอยุธยานะครับ จะมีการใช้หอยเบี้ยครับ หอยเบี้ยเนี่ยเป็นเบี้ยจากทะเลนะครับคือนำเข้าจากนอกมาคือว่า พวกเดินเรือมาแล้วเก็บมาครับทำเป็นเบี้ยนะครับชาวบ้านธรรมดาเนี่ยใช้เบี้ยแน่นอนครับ เบี้ยหอยนะครับ ก็แต่ถ้าเป็น คนที่มียศมีศักดิ์นิดนึงก็เนี่ยแบบนี้ครับมีคุณค่าครับ บอกเลยว่าเป็นของดีของเก่า นี่คือ เงินพดด้วงสมัยอยุธยานะครับของเก่าเลยครับพี่เป็น รายการที่สาม แล้วก็เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับมีสามรายการครับพี่หนึ่ง สอง สามรายการละละสี่ร้อยบาทนะครับต่อไปเป็นอ่ะพี่ดูครับ ดูมีดอโยธยาครับดูสมัยก่อนนี่คือมีดพก สมัยก่อนโบราณโบราณครับ ซึ่งไม่ได้เจอง่ายๆนะพี่แล้วผมจะบอกว่า ด้ำด้ำเนี่ยก็ เนี่ยด้ำเป็นสำริดเลยครับ ด้ำกับตัวเนี่ย คนละชุดกันนะครับตัวเขาเนี่ยอันอันเก่าเขาเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วผมทำการใส่มีดใหม่ไปนะครับก็คือว่ามีดเล่มนี้ก็เก่าพอสมควรครับ เนี่ยเป็นมีดเก่าที่ขุดได้เหมือนกันก็นำมาสวมกันได้พอดีไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแล้วได้ขนาดพอดีเลยเป๊ะเลยครับเท่าของเก่าครับพี่แต่ของเก่าเนี่ยมีการผุก่อนไปแล้วนะครับ ซึ่งอายุอานามเนี่ยมีสามร้อย สี่ร้อยปีนะครับก็ยุคอโยธยาครับ พม่าเนี่ยเขาเรียกเราว่าโยเดียนะครับ นันทบุเรงเนี่ย เราเรียกเขาว่านองเตี้ยบาเยงครับ ดูนะครับรายการนี้เป็นของเก่าพี่ดูนะครับนี่คือเนื้อสำริดเก่าๆ แล้วไม่ต้องหานะพี่ไม่มีนะครับสวยสมบูรณ์ขนาดนี้ไม่มีแน่นอน ผมรับประกันเลยครับรายการนี้เป็นของเก่าผมขอที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับพี่เก่าจริงๆนะครับ ด้วยความชอบส่วนตัวด้วยครับพี่ แต่จริงๆจะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ว่าไม่เป็นไรครับ แบ่งปันได้ครับพี่ รายการนี้เป็นของดีของเก่าด้วยครับ เป็นมีดพกครับ ของโบราณนะมีดพกครับ เขาจะพกติดตัวสมัยก่อนมีห่อพกนะครับ คือเอาไว้ปอกนู่นปอกนี่นะครับ ปอกมะม่วง <laughs> หรือว่าไว้ปอกหมากครับ คนแตะก่อนนะครับ สมัยก่อนมีการกินหมากกันเนาะพี่เนาะ เป็น รายการที่สิบสองครับ ต่อไปเป็น รายการที่สิบสามนะครับ สิบสามนี่เป็น พี่ดูครับ เขาเรียกว่า ปั้นชา ปั้นชาสลักพัดครับ แล้วก็เป็นลายดอกผักบุ้งหายากครับ ไม่ค่อยเจอครับพี่ แล้วมีการเก็บปั้นชาเนี่ยผมจะบอกว่าคนที่เขารักปั้นชาจริงๆนะครับ เขามีกำมะหยี่พรมเก็บอย่างดี แล้วก็พระอบอย่างดีครับ ในคลิปเก่าๆ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเคยเห็นผมนะครับ ก็เปิดดูได้ครับ มีครับ อี พี ที่แรกๆเลยครับ รายการนี้ผมขอที่ เจ็ดร้อย บาท พร้อมจัดส่งครับ เป็นปั้นชาสวยสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ สมบูรณ์จัดเลยครับ นี่นะครับ เป็นลายดอกผักบุ้ง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหายากแล้วไม่ค่อยมีนะครับ สวยๆแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีครับพี่ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่ รายการต่อไปครับ ไม่ได้โชว์นะครับ นี่คือเป็นไม้กายสิทธิ์ครับ เป็นไม้เก่า ผมบอกเลยว่าเบามาก ไม้เก่า แต่เป็นสีนี้นะครับ ผมเคยขุดได้ใต้ดิน เป็นสีม่วงก็มีนะพี่ อันนี้ออกสีดำครับ อาจจะเป็นไม้พญางิ้วดำหรือเปล่า แต่เก่ามากครับ พี่ดูให้ดีนะครับ ดำแบบดำกริบเลยครับ แล้วก็ดูครับ ดูคุณตาแกทำไว้นะครับ ดูครับ เป็นไม้เสกเลยครับ เป็นของวิเศษครับพี่ดูครับ ทำดีมากนะครับ แล้วก็ใส่เพชรลงไปด้วยนะครับ นี่คือเพชรกุหลาบนะพี่ดูนะครับ หนู ใส่เพชรกุหลาบลงไปด้วยครับ รายการนี้เป็นของวิเศษครับพี่ก็จับเป็นแม่ ฤาษีชีไพรนะครับดูครับ <laughs> ถ้าจับอย่างนี้ก็ แม่ไม่ใช่ไม้ธรรมดานะพี่ รายการนี้ผมขอที่ เก้าร้อย บาทครับ ใครชอบปิดได้เลยพี่ เดี๋ยวจะส่งให้นะครับ สวยมากครับพี่ ดูครับดูให้ดีครับ เป็น รายการที่ เป็นไม้กายสิทธิ์แล้วกันเนาะ ต่อไปเป็นรายการปิดท้ายของวันนี้ครับพี่ สิบห้า นาทีแล้วนะครับ พี่ดูให้ดีครับ ใครมาดูผมจบคลิปก็องค์นี้ก็อาจจะเป็นของ เอฟ ซี นะครับ ท่านใดมา รับชมผมเนาะพี่เนาะ มันมากพี่ดูนะครับ เนื้อมันมากผมได้มา ของคุณตาครับ แล้วก็ คือ เก็บไว้นานครับ จนผมหลวงพ่อเงินหาไม่ค่อยได้เนี่ย ไม่ค่อยมีเนี่ย ผมก็จะนำขึ้นมาไลฟ์ครับ องค์นี้สวยมากครับ รายการนี้ผมขอที่ สองพัน บาทนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนชอบปิดได้เลยครับพี่เป็นพิมพ์ขี้ตา ขี้ตาสี่ชายครับดูครับ น่ารักมากครับดูครับ ดูจีวรคว่ำสี่ชายจีวรคว่ำเนาะ สวยครับ ขนาดองค์น่ารักด้วยครับแล้วก็ดูฐานครับ แบบนี้เลยนะพี่ ดูง่ายเหลือเกินครับ แหมผมจับแทบไม่อยากวางครับพี่องค์นี้นี่ถ้าอยู่ที่คอใครนะ ผมบอกเลยว่า พี่ดีเลยครับพี่โชคดีแล้วแล้วมีคนถามด้วยนะจะมีคนถามว่าเท่าไหร่นะครับ คำนี้นะครับ ใครดูผมจบคลิปวันนี้ก็ ดึกนิดนึงครับพี่แต่ว่า <laughs> ไม่เป็นไรครับผมลงแน่นอนเช้าเย็นตามคำมั่นสัญญาเนาะพี่เนาะผมลงจริงๆครับ เป็นรายการปิดท้ายของวันนี้ครับ สองพัน บาทนะพี่ ครับ อี พี นี้จบลงครับพี่ก็ขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับวันนี้หมดเวลาครับพี่ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านหลับฝันดีครับสวัสดีครับ